สวัสดีครับผม นี่คนผู้ไทบ้านภูกะพาเลาะป่าคือเก่าครับ มื้อนี้ก็ย่างทางไกลนะครับ หาเลาะเบิ่งดอกกระเจียวครับ ก็มื้อนี้ก็เป็นเช้าวันที่ 10 ครับ วันที่ 10 เมษาครับ ไปแต่เช้าแน่ครับ ย่านแดดฮ้อนครับ วันนี้ครับ มื้อนี้จะขึ้นทางด่านขี้เสือครับ มื้อนี้ก็เป้าหมายก็พุ้นละครับ พุ้นละครับ ภูหินเหล็กไฟครับ ก็จะได้มีได้ก็ย่างไกลนะครับ มื้อนี้ก็ลองเบิ่งครับ ไปยามป่องเก่าครับ บ่ได้ไปเหิงนะครับ ฝั่งทางพุ้นนะครับ ก็มานี่มาก็ติดตามไปครับผม ไปเลยครับ ดอกกระเจียวแถวด่านขี้เสือนี่ก็เริ่มออกแล้วครับ นี่ดอกกระเจียวฮาว ดอกกระเจียวฮาวนะครับ ครับ ดอกกระเจียวแดงก็ได้อยู่ครับ อันนี้คือดอกกระเจียวทางขึ้นด่านขี้เสือครับ ดอกน้อยครับ กระเจียวฮาวครับ กระเจียวฮาวครับ อีกดอกครับ แสดงว่าทางได้คนถ้าได้ขึ้นมาครับ เพราะว่ายังเห็น อันนี้อยู่คือๆ นึงครับ แต่ส่วนมากถ้าคนขึ้นมาหากัน แถวนี้ก็ขึ้นแล้วมีได้ครับ เพราะว่ามันมีหลายครับ แต่ยังเห็นอยู่ แสดงว่าคนยังมีขึ้นครับ คือกันยังท่านได้ผู้ลงมาเลาะครับนะ จนแก่หมดครับ ดอกเจียวก็ไปตื้มเดียวครับ แล้วก็เลือกเอา นี่ครับ ดอกกระเจียวแดงครับ ทางขึ้นครับ ทางขึ้นด่านขี้เสือครับ แก่ไว้ครับ คือเรามีได้ผู้มาเลาะเลยครับ ปกติแต่นี้มันอยู่คือครับ มาหาผักหวานก็เก็บเล็บละธรรมดาครับ งามอยู่ครับผม แต่มันดอกน้อยครับ เป็นน้ำฝนนะครับ มันแล้ง ครับผมรอบแรกก็ถือว่าทางขึ้นด่านขี้เสือกับมีได้เพิ่มมาเลาะเลยครับ นี่ก็มีแต่ได้หลายอยู่ครับผม นี่ครับผม รอบแรก ทางขึ้นด่านขี้เสือครับ ประมาณ20กระดอกไปแล้วครับ ดอกกระเจียวหาวส่วนมากครับแต่นี่ครับ กกผักหวานภูหินเหล็กไฟครับ เพิ่นครับมีได้พูขึ้นมาเลยครับ เบอร์แก่เหมือนครับยาวหมดเลย ปกติก็ มันจะมีคนหาประจำอยู่แต่เพิ่นมีอยู่แล้วก็ คือมีได้เพิ่นขึ้นมาฮอดครับ แก่หมดเลยครับ เบอร์เต็มมาเลยครับ กกผักหวานภูหินเหล็กไฟ กกผักหวานใหญ่ครับ ยอดแก่เบิดครับ มีได้เพิ่มขึ้นมาเลยครับ นี่ครับผักหวานไฟไหม้ ครับผม ตอนนี้ก็อยู่บริเวณภูกิ่วครับ ภูกิ่ว ที่บริเวณที่มีแบบก้อนหินที่เป็นคนโบราณเขาไปใช้ตีเป็นไฟได้นะครับ ภูหินเหล็กไฟครับ ที่ชื่อว่าภูหินเหล็กไฟครับ ดอกกระเจียวก็ถือว่ากำลังออกครับ อันนี้ก็ แต่ว่าจะแก่แน่นะ เพราะว่ารอบแรกน่าจะมันออกเร็วนะครับ มีได้เพิ่มมากครับ ผักหวานก็เบอร์เริ่มมาเลยครับ แล้วก็เลาะไปเรื่อยๆครับ ติดตามเบิ่งเลยครับ ว่าได้ไปเลยแน่ครับมื้อนี้ครับ ขึ้นมาภูทางไฟไหม้ครับ ดอกกระเจียวก็เป็นง่ายครับ นี่ครับ ดอกกระเจียวหาว ไฟไหม้ครับบริเวณนี้ เจียวแดงครับ ดอกใหญ่ครับ ดอกกระเจียวแดงครับ บริเวณนี้ไฟไหม้ครับ ก็เลยเห็นง่ายครับ นี่ครับ จะมาไกลเติบครับ ครับผมครับ ก็ฮ้อนแล้วครับ อันนี้ก็ถือว่าจะเลาะลงเลยครับ ถือว่าได้หลายอยู่ครับมื้อนี้ครับ นี่ผักหวานครับ ดอกกระเจียวก็ถึงคลองหมดแล้วครับ นะครับ อันนี้ก็เพิ่มมีขึ้นครับ คิดว่ามันก็เลย แต่มันแห้งแน่ ดอกกระเจียวก็เป็นดอกกระเจียวน้อยนะครับ แล้วก็ที่จะลงลัดลงทางลานกกมะเกิมครับ ทีแรกว่าจะอ้อมไปทางหลังฟ้าอีกทางทางพุ้นครับ ป่าดอกกระเจียว แต่ว่าได้หลายแล้วก็พอแล้ว ไม่มีไปครับ เพราะว่าการไปพุ้นก็ไกลครับ อ้อมคืนมาอีก อ้อมภูเลย ถือว่าพอได้กินแล้วครับ วันนี้ก็พอครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ครับผม ขอบคุณครับผู้ที่ติดตามคนผู้ไทบ้านภูนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ก็ดอกกระเจียวก็จะไปล้มเฮ็ดบุญขึ้นฮอด อีนายนะครับ นายวัน ครับ ไปร่วมทำบุญนำเพิ่นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับผม นี่ครับ ก็ได้ดอกกระเจียวครับ มาซอยงานบุญแน่นกันนี้ครับ มาซอยงานบุญยาอีนาย มาคล้องมาเจอ ใบ ให้เลยนี่บอก ตอนนี้เลย ถ่ายซะก่อน
มาคล้องนะ อ๋อ เจ้านี่ อ๋อ ซะก่อนนี่นะ เพิ่นไปถ่ายรูป พี่น้องอีเตย
มึงแน่ครับ มึงแน่ มึงแน่ มึงแน่
เดี๋ยวก็มาเฮ็ดบุญนำอีนายนะครับ